ช่วงปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิตวันนี้ เราจะไปฟังแนวความคิดการปฏิรูปพลังงานเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน กับหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรี ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยนโยบายพลังงานและทรัพยากร มหาวิทยาลัยรังสิต ศาสตราจารย์วิวัฒน์ชัยอัฏฐากร คณะรัฐศาสนศาสตร์ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ และคุณสำคัญวันบวร
ข้อแรกเนี่ยการปฏิรูปพลังงานเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนเนี่ยสิ่งแรกที่จะต้องตระหนักคือว่าทรัพยากรในประเทศไทยนั้นเป็นของประชาชนนะครับถ้าถ้าถ้าเข้าใจคำนี้แล้วเนี่ยสิ่งประโยชน์สูงสุดของประชาชนจะตามมาสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วในหลายประเทศนะครับในอาเซียนเนี่ยหลายประเทศได้บรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญเลยนะครับว่าปิโตรเลียมเป็นของรัฐเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน ในหลายประเทศก็ยังบรรจุอีกว่ารัฐเนี่ยเป็นแค่ตัวแทนนะของประชาชนแต่จริงๆแล้วปิโตรเลียมเป็นของประชาชนก็ต้องทำเพื่อประโยชน์สูงสุดของเขานะครับแต่ทีนี้สำหรับประเทศไทยที่มันมีปัญหากันอยู่เนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่ได้มีกำหนดแบบนั้นเราเขียนว่าปิโตรเลียมเป็นของรัฐ ผู้ใดจะ ไปขุดไปเจาะเนี่ยต้องได้รับสัมปทานก็เป็นเพียงการบอกว่าใครอยากจะได้ทรัพยากรก็มาขอจากรัฐไปผ่านระบบสัมปทานนะแต่มันนั้นไม่ได้มีความเชื่อมโยงระหว่างสิทธิ ของประชาชนในทรัพยากรเลยจึงเกิดปัญหาวันนี้เนี่ยประชาชนเริ่มตื่นตัวว่าเอ๊ะมีการขุดก๊าซมีการขุดน้ำมันในประเทศนะและประชาชนได้ประโยชน์อะไรใช่ไหมครับก็ต้องบอกว่าระวางเข็มทิศอาจจะ ไม่ ไม่ตรง กับสิ่งที่ประชาชนต้องการในวันนี้ในอดีตเนี่ยนะครับเรามีน้ำมันน้อยก๊าซน้อยหลวงก็กำหนดง่ายๆว่าเออให้สัมปทานไปต่างชาติมาขุดไปเอาทรัพยากรไปเราได้ค่าภาคหลวงบ้างก็ยังดี แต่แต่ปัจจุบันเนี้ย ก๊าซก็ไม่พอใช้ น้ำมันก็ไม่พอใช้ถูกไหมครับแต่เรากลับยกกรรมสิทธิ์เหล่านี้ไปให้เอกชนอีกผ่านระบบสัมปทาน แล้วสุดท้ายประชาชนก็ต้องไปซื้อแพงในราคาตลาดโลกมันจึงเกิดปัญหาความขัดแย้งกันขึ้นในปัจจุบันนะครับนี่นี่คือเรื่องมูลเหตุดังนั้นต้องกลับมาสู่ในจุดที่ว่าวันนี้อาเซียนเห็นแล้วว่าสิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาอาเซียนจึงพยายามออกกฎหมายรักษากรรมสิทธิ์ปิโตรเลียมที่ขุดได้ในประเทศเพื่อประชาชนของเขา นะครับไม่ว่าดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะขุดแล้วจะเก็บไว้ใช้ในประเทศหรือขุดแล้วส่งออกไปเงินก็จะเข้าหลวงเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็กลับจะมากลับมากลายเป็นการศึกษาการรักษาพยาบาลที่ดีขึ้นสำหรับประชาชนในประเทศเนี่ยครับครับอย่างวันนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าประชาชนเริ่มรู้สึกถึงความ ความทุกข์ที่เกิดจากการขึ้นราคาก๊าซบ้างขึ้นราคาน้ำมันบ้าง อย่างตัวอย่างราคาก๊าซเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่าก๊าซหุงต้มมีเพียงพอให้คนไทยใช้จากอ่าวไทยนะ แต่ก๊าซนั้นก็ถูกจัดสรรให้ธุรกิจเปโตรเคมีไป ทำให้ก๊าซก็ไม่พอต้องนำเข้าสรุปว่าวันนี้ขุดเจาะปิโตรเลียมในประเทศไทยกลายเป็นว่าของคนไทยไม่ได้ใช้และคนไทยต้องไปใช้ของนำเข้าซึ่งมีราคาแพงกว่าเนี่ย ถามแล้วว่าความสุขจะเกิดขึ้นได้อย่างไรถูกไหมครับดังนั้นวันนี้มันเกิดปัญหาหลายอย่างจากจากสัมปทานก็คือว่ากรรมสิทธิ์ไม่ใช่ของคนไทยกรรมสิทธิ์ถูกยกให้เอกชนเอกชนเอาทรัพยากรไปใช้สุดท้ายทรัพยากรนั้นกลับมาขายคนไทยในราคาตลาดโลกรวมถึงทรัพยากรก็ไม่พอใช้อีกก็ต้องไปนำเข้าจากต่างประเทศอีก ผมบอกได้เลยว่าถ้ายังใช้ระบบนี้อยู่นะครับ ยิ่งขุดก็ยิ่งไม่พอใช้ เพราะยิ่งขุดแล้วเอกชนบางบริษัทก็จะเอาปิโตรเลียมไปใช้ก่อนคนไทยก็ไม่พอใช้อยู่ดีครับสุดท้ายเราก็ไม่มีทางที่จะมีความเพียงพอในเรื่องพลังงานแน่นอนครับ
ผมว่ามันต้องแก้ที่รากเหง้าต้นเหตุปัญหานะครับ ต้นเหตุปัญหาที่สำคัญก็คือในเรื่องกฎหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระราชบัญญัติปิโตรเลียม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ซึ่งมีจุดอ่อนหลายมาตรา ซึ่งนำมาซึ่งการ กีดกันประชาชนไม่ให้มีส่วนร่วมหรือไม่สามารถเข้าไปใช้ทรัพยากรปิโตรเลียม ดังนั้นต้องแก้จุดอ่อนตรงนี้ หรืออาจจะถึงกับขนาดต้อง มีการร่างพรบปิโตรเลียมใหม่ขึ้นมาครับ ผมอยากจะใช้คำว่าฉบับภาคประชาชน ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองเนี่ยเรากำลังจะร่างรัฐธรรมนูญอีกไม่นาน ผมคิดว่าต้องบรรจุถ้อยคำให้ชัดเจนเลยครับว่า ทรัพยากรปิโตรเลียมและทรัพยากรธรรมชาติทุกชนิดที่จะเกิดขึ้นในแผ่นดินไทย ไม่ว่าบนบกหรือในทะเล คนที่เป็นเจ้าของคือประชาชนไทยทุกคน ส่วนรัฐนั้นทำหน้าที่จัดการบริหารจัดการทรัพยากรปิโตรเลียมและทรัพยากรอื่นๆให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนไทยเท่านั้น ผมว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ในโลกที่มีความเป็นธรรมเขาไม่ได้ทำกัน อย่างประเทศชัดเจนนะครับ อย่างกรณีของโบลิเวียก็ดี หรืออินโดนีเซียเขาบรรจุเข้าไปเลยครับ เขาบรรจุเข้าไปรัฐธรรมนูญอันนี้เลย ดังนั้นไม่ว่ารัฐบาลไหนมารัฐบาลไหนไปก็ต้องเคารพกฎกติกานี้ประชาชนก็จะมีความ อุ่นใจครับว่าเราจะสามารถขับเคลื่อนไปได้ ผมคิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่โชคดีนะครับ เรามีทรัพยากรมากมายหลายอย่าง แต่คำถามทรัพยากรมากมายหลายอย่างนี้ แล้วทำไมประเทศไทยเนี่ยมันโตผิดส่วน มันถึง รวยกระจุก จนกระจาย มันเป็นคำถามใหญ่นะครับ เรามีข้าวปลาอาหาร เรามีปิโตรเลียม เรามี ทองคำ เรามีโพแทส มีอื่นเยอะแยะ จึงไม่ต้องมาถกเถียงกันครับว่า เรามีปิโตรเลียมมากหรือน้อย มันไม่ใช่เป็นประเด็นเป็นสำคัญ เรามีเราจะสามารถใช้บรรลุผลประโยชน์ของประชาชนใน รุ่นนี้และรุ่นหน้าอย่างสูงสุดได้อย่างไร ผมว่าตรงนี้ต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วม และประชาชนเท่านั้นครับ ที่จะเป็น คนกำหนดทิศทางของประเทศ ผมคิดว่าเราน่าจะปรับทิศทางใหม่อันนี้ ก็จะเป็นทางออกที่นำความสุขสู่ประชาชนครับ
เรื่องแรกที่เราจะปฏิรูปไปได้เนี่ยต้องยึด ส่วนที่คนต่างชาติถือหุ้นในปตท.ก่อนให้มาเป็นหุ้นของคนไทยให้หมดทำไมปตท.เป็นของคนไทยแต่ทำไมจะต้องให้ต่างชาติถือหุ้นนี่คืออันดับแรกอันดับที่สองนี่ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องส่งเสริมการกลั่นน้ำมันชุมชน ถ้าตราบใดที่เราไม่ส่งเสริมการกลั่นน้ำมันชุมชนตราบนั้นนี่ สิทธิของชุมชนหรือสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยที่จะได้ต่อพลังงานนี้ไม่เกิดแน่นอนมันได้นายทุนไปทั้งหมดต้องเปิดให้ประชาชนได้เข้าไปถือหุ้นจริงๆสองอย่างที่ผมยกตัวอย่างตะกี้ว่าเราจะต้องให้มีการส่งเสริมมีการกลั่นน้ำมันชุมชน เนี่ย เออจริงๆแล้วประเทศไทยเรายังไม่มีนะ แต่ถ้าหากว่าเรา ไปดูข่าวไม่ว่าเป็นพม่า พม่าตอนนี้เขาเริ่มเจาะเองโดยใช้เครื่องมือง่ายๆแล้วหรือไม่ก็ประเทศแถวแถบแอฟริกาเขาก็เขาก็ทำด้วยตัวเขาเอง ประเทศไทยนี่เป็นของใหม่เป็นเป็นของที่ยังไม่มีเลยแต่เราน่าจะมีได้แล้ว กลั่นน้ำมันมันก็เหมือนกันสุรากลั่นเหล้านะน้อง เหมือนเลยใครที่กลั่นเหล้าเป็นก็คือกลั่นน้ำมันเป็น แค่นี้มันไม่ได้ยากเลยแต่เรามันตกอยู่ในเงื้อมมือของลัทธิ ทุนนิยม ลัทธินักล่าอาณานิคมสมัยใหม่ เราเลยไม่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ นี่คือประเด็นที่สองประเด็นที่สามจะ ไปสู่กลั่นน้ำมันชุมชนได้นี่เราต้องแก้พระราชบัญญัติการปิโตรเลียมประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ และ ทุกฉบับที่มีการแก้ไขเพิ่มเติม อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำและสิ่งหนึ่งที่ผมว่าประเทศไทยเราเวลาพูดแล้วเนี่ย ถูกนักวิชาการอีกฝ่ายหนึ่งหาว่าเรากำลังจะคลั่งชาติ คือการสร้างลัทธิชาตินิยมให้แก่ประเทศไทย แต่นักวิชาการไทยเราบางพวกกลับมามองว่าการลัทธิชาตินิยมคือการคลั่งชาติไม่ถูกต้องไม่จริงฮะ เดี๋ยวนี้ประเทศที่ยิ่งใหญ่อย่างอเมริกาเนี่ยเขาสามารถสร้างคนในประเทศเขาไม่ว่าชาติไหนเชื้อชาติไหนแม้แต่อาปาเช่หรือพวกเชื้อชาติฝรั่งเศสประเทศจีนไทยที่ไปอยู่ในนั้น ถูกปลูกฝังให้เป็นอเมริกันชน จนประเทศเขายิ่งใหญ่ เราไม่ต้องมายกยกตัวอย่างเกาหลีหรือว่า หรือว่าญี่ปุ่นหรอกขอยกอเมริกาเลยเพราะฉะนั้นการสร้างลัทธิชาตินิยมนี่มันยังไม่ล้าสมัยยังไม่ชั่วร้ายเพราะฉะนั้นประเทศไทยเราต้องสร้างสิ่งนี้คนไทยเราด้อยมากในเรื่องนี้คนไทยเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมันเป็นประเทศที่มีทรัพยากร ทั้งบนฟ้าทั้งบนดินและใต้ดินมากมายมหาศาลแต่เพราะคนไทยเราไม่ปลูกฝังความความรักของพวกเราทำให้สิ่งเหล่านี้เราไม่เคยได้เป็นของเรา เราไม่เคยภูมิใจในทรัพย์สินที่เป็นของเราเป็นทรัพย์สมบัติของเราเรามีเลขไทยแต่เราไม่ได้ใช้ เรากลับไปเขียนเลขอาราบิกโดยมาอ้างว่าเลขไทยเขียนยากบ้างละโดยมาอ้างว่าเลขอาราบิกนี่เป็นเลขที่สากลบ้างละ ซึ่งในโลกนี้เท่าที่ผมรู้นี่นะมีเลขแค่สองเลขนะคือเลขอาราบิกและเลขไทย แต่คนเกือบสองร้อย เกือบสองร้อยประเทศในโลกที่เป็นหนี้อาราเบียนที่เขาคิดเลขอาราบิก แล้วเราเลขไทยเนี่ยบรรพบุรุษเราคิดมาเราไม่ยอมใช้เนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องยึดมา เพื่อ เราจะนำสู่การปฏิรูปประเทศไทยได้ โดยเฉพาะปฏิรูปพลังงานนี่ผมถือว่าทรัพยากรและพลังงานคือชีวิตของคนไทย เราต้องปฏิรูป
หมดเวลาสำหรับ Wisdom Talk แล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ วันนี้ผมพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ